ไปคุณวุฒิพงศ์ค่ะ จากสมุทรปราการ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมวุฒิพงศ์ครับ
ค่ะ
ติดตามรายการคุณถนอมดีมากเลยครับ
ครับพี่เชิญเลย
เรื่องราวของผมคือเป็นเพื่อนชาวเวลนะฮะก็คือพวกคนอังกฤษนะครับ ก็มาเจอเขาที่คอนโดที่ผมไปอยู่กับลูกอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เขาประสบปัญหาเรื่อง เมื่อเดือนธันวาเขาไปต่อวีซ่าแล้วเขามีภรรยาเป็นชาวอีสาน <coughs> เท่าที่ผมซักถามมาเนี่ย เขามีภรรยาคนนี้มา3 ปี และภรรยาเป็นคนแนะนำ บุคคลและก็บริษัทที่จะต่อวีซ่าให้เขา แล้วปรากฏว่า เขาแจ้งว่าจะต่อวีซ่า1 ปี เขาจ่ายเงินไป 34,000 38,000ประมาณนี้แหละครับ แล้ว เมื่อก่อนคริสต์มาสเขาก็เดินทางกลับบ้านที่เวลไป
อืม
นะฮะแล้วเพิ่งกลับมาอีกทีเดือนกุมภา
ค่ะ
พี่วุฒิพงศ์เอาให้สั้นหน่อย
เขาพบว่าวีซ่า
อืม
ครับเอาประเด็นเลยเข้าประเด็นเลยครับพี่ปัญหาคือ
ค่ะคำถามเลยนะคะ
เขามีปัญหาว่า
อะไรอยู่เกินป่ะ
วีซ่าขอโทษครับวีซ่าเขาได้รับการต่อแค่90 วันไม่ใช่1 ปีตามที่ตกลงกัน แล้วหลังจากนั้นเขาทำอะไรไม่ได้ติดต่อใครก็ไม่ได้ไม่ทราบว่าผมจะพอจะช่วยเหลือเขาได้ยังไงบ้างไหมครับขอคำแนะนำคุณถนอมด้วยครับ
อืม ต่อวีซ่า
ปัญหาตอนนี้เขายังอยู่ในประเทศไทยถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ overstay ใช่ไหม
เขายังอยู่ในประเทศไทยให้อยู่จะอยู่ได้อีกแค่2 อาทิตย์ครับวีซ่าที่ต่อ90 วันก็จะหมด ครับ
ถ้าก็ต้องไปต่อใหม่อ่ะ
ครับก็เลยผมไม่ทราบว่าขั้นตอนยังไงแล้วเขาดันไปผ่านคนกลางที่ไปอ้างว่าไปเดินเรื่องให้เขาอะฮะ
อืม
อืม
มีคนรับจ้างทำแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ผมก็เลยแนะนำว่าน่าจะต้องไปติดต่อสถานทูตเขาก่อน แล้วก็จะดำเนินการยังไงนอกจากว่าผมจะช่วยเหลือเขาอีกทีหนึ่งนะฮะ
โทรไปสอบถามกรมการกงสุลไหมคะ
อันนั้นก็ใช่ต้องติดต่อสถานทูตของเขาประจำประเทศไทยอะนะ
อืม
ครับ
ติดต่อสถานทูตผมไม่ใช่ผมคือเวลมันไม่มีมันต้องใช้สถานทูตอังกฤษอยู่แล้วใช่ไหม
ครับครับครับ
ติดต่อสถานทูตก่อนจริงๆเขาเป็นคนต่างชาติเขาจะรู้เรื่องนี้ดีนะเขาจะรู้เรื่องนี้ดีว่าเมื่อจะอยู่ใกล้จะ
อืม
ครบกำหนดวีซ่าเขาต้องออกไปตรงไหนสักที่หนึ่งแล้วก็กลับเข้ามาใหม่
ค่ะ
ครับ
เห็นคุณผู้ชมบอกว่า
เขารู้อยู่แล้ว
มีวีซ่าแต่งงาน มีใช่ไหมคะ ยังไง ไม่เราไม่แน่ใจเนาะ
อืม
อืม
เบื้องต้นหนึ่งให้ติดต่อสถานทูตของเขานะขอคำแนะนำ
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนที่ว่าไปจ้างใครอันนี้ผมไม่รู้ว่าไปตกลงกันยังไงนะ
ครับ ครับ
ก็ไม่ควรจะผ่านในหน้าผ่านขั้นตอนตามปกติก็ทำได้อยู่แล้วนะบอกแนะนำเขาอย่างนั้นน่ะ
อืม นะคะ
ครับครับ
ครับให้ติดต่อสถานทูตก่อน
ด้วย
เขารู้อยู่แล้วพี่ว่าเวลาเขาไป
ครับ
อืม
ไหนไปไหนเนี่ยมันก็ต้องออกนอกประเทศก่อนนะครับแล้วก็กลับมาใหม่ก็อยู่ต่อใช่ครับ
ครับ ครับครับ ส่วนเรื่องราวที่มีปัญหาโดน
ค่ะ
หมายถึงว่าเงื่อนไขเขาก็ไม่มี ตรงนั้นนี่เราค่อยแจ้งความฟ้องร้องทีหลังได้ใช่ไหมครับหรือไม่ควรจะไปตามเรื่อง
ผมว่ามั
มันเป็นยังไงคะ
น ถ้า
เขาเองเขาก็ไม่อยากมีปัญหากับ
คือไม่รู้ตกลง ใช่ใช่ ช่
อืม
ตำรวจในไทยครับคุณ
คือจะให้ผมพูดง่ายๆถ้าผมพูดแบบผมเอาตัวรอดนะก็คือโอเคไปแจ้งความดำเนินคดีซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำได้โดยง่ายผมรู้อยู่แล้วว่าเขาก็ไม่ทำ
อืม
แต่ว่าเอาวิธีการว่าเอาตรงนี้ก่อนแก้ปัญหาที่ตัวเองก่อนที่จะอยู่
2 อาทิตย์เนี่ยเนาะอืม
ก่อนจะ overstay เนี่ยนะเอาไปเริ่มต้น
นะคะ
ครับ
ตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากเลยครับครับครับสวัสดีครับ